สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ New PP Auto Car นะครับ วันนี้เรามีเป็น Toyota Forunner เข้ามาใหม่ คันนี้เป็นปี 1995 แล้วก็เป็นเครื่อง 3,000 V6 เบนซิน แล้วก็ที่สำคัญเป็นออโต้4แล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันเลยว่ามันเป็นยังไงครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ไปชมด้านหน้ากันก่อนเลยว่ามีอะไรกันบ้าง ตัวนี้นะครับก็เป็นสปอตไลท์ไว้ส่องในป่าได้ แล้วก็เป็นกันชนหน้า แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้เป็น Forunner ยกสูงนะ ก็จะมีแก้มตีโป่งมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระจกตัวนอกมองด้านข้าง แล้วก็เป็นแม็ก 15 นิ้วของ Interspeed ยาง Maxxis ดอกหนาๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันด้านหลังด้วย คันนี้มีช่วงล่างมาเรียบร้อยแล้ว มีโช้คคอยล์สปริงให้อย่างดีเลย แล้วก็สีสันนี่ไม่ต้องพูดถึงเงางาม 100%แน่นอน แล้วก็เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมด้านหลังกันนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นยางอะไหล่เดิมๆของเขาเลย แล้วก็นี่ครับ Hilux Surf แล้วก็ป้ายทะเบียนเป็นหมวดเดิมด้วยนะ ไม่มีเปลี่ยน แล้วก็ลูกเล่นของคันนี้เขาก็จะมีเป็นไขกุญแจแล้วกระจกจะลงอัตโนมัติครับผม เดี๋ยวทำให้ดูสักนิดนึงว่ามันทำยังไง นี่นะครับ เราก็แค่บิดค้างไว้ พอบิดปุ๊บก็จะเปิดปกติ เวลาบิดกลับก็บิดกลับปกติได้เลยครับผม แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนหลังที่ฉีดน้ำใช้งานได้ปกติไฟติดทุกจุด ก็ด้านหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมอีกฝั่งหนึ่งกันดีกว่า ว่าจะมีอะไรเหมือนฝั่งนู้นบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราก็มาชมด้านนี้กันต่อว่ามีอะไรบ้าง เมื่อกี้เราเจอลูกเล่นเป็นกระจกหลังไปแล้วนะ แล้วก็นี่ครับสีสันขอบคิ้วเนี่ยสวยงาม แล้วก็ช่วงล่างครับ ตัวนี้ก็จะมีพวกโช้คคอยล์สปริงแล้ว ไม่มีริ้วมีรอยแตกหักเลยนะ พวกคิ้วกันชนสวยงาม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าครับ ว่าภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันเลยครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง คันนี้เลยนะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นแผงประตูนะ สวยสะอาด แล้วก็กระจกปรับข้างไฟฟ้ากรเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับไฟฟ้าก็ใช้งานได้ทุกจุดนะครับ แผงประตูสวยๆเลยนะ แล้วก็คันนี้เป็น Toyota RAV ปี 1995 นะ แต่ว่าเป็นท็อปสุดในรุ่นนั้นเลยนะ ก็จะมีเป็น Cruise Control แล้ว แล้วก็ปรับ Cruise Control ได้นี่นะ สวยๆเลย อย่างเจ๋งนะ โอเคครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ของเราคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะขับ 4 ได้ทั้ง high ได้ทั้ง low แล้วก็เก๊ะเปิดกลางสวยงามสดใสวางแผนได้แล้วก็ที่สำคัญนะขาดไม่ได้เลยคือ3เกลอกระเทียมพริกไทยรากผักชีอ๋อไม่ใช่ครับนี่ครับยังไม่มีแตกหักนะใช้งานได้หมดทุกจุดระบบไฟฟ้าคันนี้ถือว่าสมบูรณ์เบาะไม่มีขาดหนังนิ่มๆภายในสวยหลังคาผ้าสวยครับ แล้วก็พวกช่องแอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีแตกหักใช้งานได้นี่ดูผ้าหลังคาหน่อยมีหลวงพ่ออีกแล้วปลอดภัยทุกเส้นทางไม่ต้องห่วงนี่ครับผ้าหลังคาสวยสดงดงามเป็นกำมะหยี่ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดู2แถวด้านหลังกันดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหนครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันที่แถว2ดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างตัวนี้นะจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันสวยสดงดงามไม่มีขาดแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญคือเบาะเขาพับได้ครับผมนี่ดึงด้านนี้แล้วก็พับลงมาแบบนี้ก็สามารถได้พื้นที่แล้วก็เก็บข้าวของได้เหมือนเดิม โอเคเบาะฝั่งนู้นก็พับได้นะเดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันดีกว่าว่าจะมีอะไรเป็นไฮไลท์บ้าง ไปครับเดี๋ยวเราไปลองชมด้านหลังกันว่าจะมีไฮไลท์อะไรบ้าง นี่นะเปิดนี่ก่อนกึบกึบนี้หนึ่งกึบก็เปิดได้เลยแล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญนะไม่มีตัวเปิดด้านนอกเพราะว่าเขาต้องเอากระจกลงก่อนเขาถึงจะเปิดจากข้างในออกมาได้ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเปิดกัน นี่นะเปิดเป็นกระบะไว้นั่งได้แล้วก็เก็บของได้แล้วก็ใส่ฟูกหน่อยก็เด็กๆก็สามารถนอนเล่นได้ นี่นะห้องเครื่องเป็นเครื่องของ Toyota เลยนะ V6 3.0 EFI สวยๆเลยแล้วก็คันนี้ก็เป็นระบบ LPG เรียบร้อยแล้วนะไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้ว ก็สามารถใช้งานกันได้เลย เดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทฟังเสียงกันสักหน่อยว่าจะถูกใจ FC เราแค่ไหนครับผมไป นี่นะรถสตาร์ทติดชึ่งเดี๋ยวไปลองดูหน้าห้องเครื่องกัน นี่นะเครื่องเดินเงียบๆนิ่งๆแบบนี้เลยนะใครที่สายปั้นสายเก็บเอาไปใช้เถอะคุ้ม แล้วก็นี่เสียงเครื่อง ไม่มีฉุดรอบนิ่งปกติน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยเอาไปเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวเผลอๆน้ำมันไม่ต้องเติมด้วยเดี๋ยวผมเติมให้โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับฟังราคากันเลยว่าคันนี้จะขายอยู่ที่เท่าไหร่ เราก็รับชมภายนอกภายในไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเครื่องเกียร์ถือว่าสมบูรณ์เลย แล้วก็คันนี้เราเปิดราคาขายอยู่ที่ 345,000 บาทพอครับผมถ้าลูกค้า FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยเดี๋ยวเราก็ขึ้นเบอร์ไว้ด้านล่างให้เลยนะครับแล้วก็ฝาก FC กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางเพจ PP Auto Car ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราหน่อยเราได้หารถสวยๆแร่ๆมาให้ท่านไว้เลือกชมนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ